สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะในส่วนของแอปพลิเคชันมาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ แล้วก็เกี่ยวกับการแจกสินค้าฟรีๆ ให้เรามาทดลองใช้นะครับผมนะก็แอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป droprich นะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการสมัครสมาชิกนะครับกับแอป droprich นะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจในส่วนของการดูนะวิธีการสมัครของแอป droprich นะก็รับชมกันนะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยนะดาวน์โหลดนะครับก็อย่าเพิ่งดาวน์โหลดตามนะครับ ให้ดูก่อนนะแอป droprich นะเป็นแอปเกี่ยวกับเกี่ยวกับตลาดออนไลน์ก็คือเป็นช้อปปิ้งออนไลน์เนาะมีสินค้าภายในแอปนะเราสามารถที่ไปซื้อสินค้าได้นะครับหรือถ้าเราจะไปใช้สินค้าก็คือมันจะมีสินค้าทดลองใช้งานนะครับ ก็คือทดลองใช้เนาะเราก็ไปรับฟรีๆนะเราไม่ต้องจ่ายค่าสินค้า เราแค่จ่ายในส่วนของค่าค่าส่งแค่นั้นเองนะครับ ค่าส่งประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะครับผมนั่นก็คือค่าส่งเนาะมันจะมีภาษีของเขาด้วยตรงนั้นด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปสมัครแอปนี้กันก่อนนะครับ กดที่ Play Store นะแอป droprich นะสามารถที่จะสมัครได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS แล้วก็ใครใช้ Huawei ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เช่นกันนะครับ ลิงก์การดาวน์โหลดนะหรือลิงก์ในส่วนของ ไลน์ เพื่อที่เราจะศึกษางานของแอปนี้ก็ผมจะแปะลิงก์ ไลน์ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลด ก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็รหัสเชิญด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่รหัสเชิญตอนที่เราสมัครสมาชิกด้วยนะครับ ให้เรากดคำว่าติดตั้งแอปนี้นะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ ผมนะให้ทางแอปทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เสร็จก่อนนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วก็ให้เราเปิดแอปนะครับ โอเค ทุกคนได้มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเริ่มนะครับสอนนะในส่วนของวิธีการสมัครสมาชิกของแอปนี้นะครับ ผมนะให้เรากดข้ามเลยก็ได้นะ ส่วนใครที่จะดูก่อนก็ได้เหมือนกันเนาะ droprich แหล่งรวมเครื่องสำอางนะครับ แล้วก็อาหารเสริมเนาะ แล้วก็สมัครฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะผมสมัครฟรีสมัครใช้งานฟรีนะ แล้วก็ทำรายได้ด้วยโปรโมทแอป droprich นะ ซึ่งขั้นตอนการสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของขั้นตอนถัดไปเราต้องศึกษาก่อนเนาะ ฉะนั้นก็ใครที่สนใจศึกษาในส่วนของการสร้างรายได้ผมจะแปะลิงก์ ไลน์ เนาะ ลิงก์ ไลน์ นะ คุณก็กดเข้าไปแล้วก็เพิ่มหน้า ไลน์ ไลน์ โอ เอ ของผมนะ แล้วก็คุณก็ไปศึกษาได้นะครับผมนะ แล้วก็ผมก็จะถ้าใครสนใจก็พิมพ์หน้าที่ ไลน์ นะว่าสนใจศึกษาสร้างรายได้จากแอป droprich นะ ผมก็จะทำการนะส่งในส่วนของกลุ่มนะกลุ่ม Facebook ให้คุณไปศึกษานะครับ ในส่วนนี้มันจะมี การสอนนะสอนการทำงานสร้างรายได้นะครับผมก็คือจะเป็นการไลฟ์สดพวกนี้นะครับ สอนให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็น mindset การทำงานต่างๆนะครับแล้วก็วิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครสนใจก็ไปที่ ไลน์ แล้วก็บอกว่าสนใจสร้างรายได้กับแอป droprich นะโอเคนะครับจากนั้นก็ให้เรากดเริ่มเลยแล้วกันเนาะ พอเรากดเริ่มปั๊บนะครับอันนี้คือเราอยู่ในหน้าแรกเนาะเรายังไม่ได้ล็อกอินเรายังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับอ่าอันนี้คือเป็นเวอร์ชันใหม่นะมันจะมีการอัปเดตของแอปพลิเคชันนะ droprich เป็นเวอร์ชันสองนะครับผมนะ ก็อันนี้คือจะมีทริปเที่ยวญี่ปุ่นนะสำหรับคนที่สร้างรายได้กับแอปนี้นะ แล้วก็อันนี้คือสินค้าของเขาเนาะลดพุงหุ่นกระชับนะครับตอบโจทย์ทุกผิวสวยอันนี้คือเป็นในส่วนของสินค้าของเขานะครับแล้วก็เกี่ยวกับกระดูกนะเกี่ยวกับผิวหน้าผิวกายวิตามินนะครับผู้หญิงคอลลาเจนอันนี้ดีท็อกเราก็มาดูได้เกี่ยวกับยาสีฟันอ่ะนี่ยาสีฟันของผมของผมนะผมซื้อนะในส่วนของสินค้าที่เป็นยาสีฟันกับอ่าอ่าเกี่ยวกับอะไรนะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครีมอาบน้ำทุกคนนะอ่าผมก็ซื้อยาสีฟันนี้ทุกคนนะผมสั่งนะยาสีฟันนี้นะครับมันจะมีสินค้าที่ให้เราทดลองใช้ก็มีเหมือนกันเนาะแล้วก็สินค้าที่เราต้องซื้อก็มีเหมือนกันแล้วก็มาดูได้อันนี้คือในส่วนของถ้าเป็นสินค้าทดลองใช้อย่างเช่นอันนี้ทุกคนนะที่เขาเขียนว่า tester นะ tester คือให้เราทดลองใช้เราก็สามารถที่จะ ซื้ออันนี้ได้คือเราก็กดปั๊บนะแล้วก็ใส่ในตะกร้าเดี๋ยวผมจะสอนเหมือนกันในส่วนของเรื่องการรับสินค้าฟรีๆนะครับตรงนี้เนาะอันนี้คือสินค้าฟรีหมดเลยทุกคนนะเราสามารถที่จะลองใช้ฟรีแต่ว่าเราก็เราต้องเสียแค่ค่าส่งแค่นั้นเองนะค่าส่งเราต้องเสียเองนะส่วนสินค้าเราไม่ต้องเสียนะครับไฟเบอร์นะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ท้องผูกอะไรพวกนี้นะเกี่ยวกับลำไส้เนาะก็ลองนะไฟเบอร์ได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ยาสีฟันเนาะผมก็สั่งอันนี้ทุกคนได้ในส่วนของยาสีฟันนะครับผม โอเค ต่อมาทุกคนนะอันนี้คือเป็นสินค้าที่เราต้องซื้อนะครับถ้าเราถ้าไม่ใช่เราต้องซื้อที่เราจะซื้อเนาะถ้าเราใช้สินค้าที่เป็นสินค้าชุดทดลองแล้วเราพึงพอใจแล้วก็ใช้แล้วก็รู้สึกโอเคนะเราสามารถที่จะสั่งซื้อได้เนาะก็อันนี้คือโอ้โหขายไปแล้ว สามพันสามร้อยสามสิบเก้า เซตทุกคนนะยาสีฟันนี่ขายดีมากเลยทุกคนนะเป็นสินค้าแนะนำด้วยเนาะยาสีฟันหนึ่งหลอดนะครับก็ประมาณสองร้อยยี่สิบบาทตรงนี้นะครับผม ก็โอเคนะก็ อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับอ่าหมวดหมู่ก็จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่ต่างๆนะครับทั้งหมดนะสกินแคร์ก็จะเป็นสายสกินแคร์นะครับอ่าก็มีเยอะแยะมากมายเนาะ แล้วก็ตะกร้าสินค้าก็คือถ้าเราหยิบนะหยิบปั๊บมันก็จะไปอยู่ที่ตรงนี้นะครับถ้าเราหยิบปั๊บเรามันก็จะไปอยู่ที่ตะกร้าสินค้าแล้วก็ทำการจัดส่งสินค้าแล้วก็ชำระสินค้าพวกนี้นะครับ บัญชีก็คือในส่วนของบัญชีของเราแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้สมัครสมาชิกไงเราก็มาสมัครสมาชิกด้วยการกดคำว่าเข้าสู่ระบบนะโอเคทุกคนนะทีนี้เราก็มาอยู่ในส่วนขั้นตอนของการเข้าสู่ระบบหรือไม่ก็ไม่ใช่ดิโอเคทุกคนนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของขั้นตอนของการสมัครสมาชิกนะครับก็กดที่คำว่าสมัครสมาชิกนะครับกดปั๊บนะซึ่งตรงนี้ยังไม่ใช่เข้ายังไม่ใช่ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะเรามาที่คำว่าลงทะเบียนนะครับอันนี้ขั้นตอนการเข้าสู่ระบบนะครับกดคำว่าลงทะเบียนนะครับอ่าเรายังไม่มีบัญชี วิธีการลงทะเบียนก็คือเราต้องใช้โทรศัพท์หรือจะใช้อีเมลก็ได้เหมือนกันนะมันจะมีสองสายด้วยกันนะถ้าเราจะใช้อีเมลก็สมัครด้วยการใช้อีเมล ถ้าเราจะใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็กดรอไปนะมันจะส่งรหัสยืนยันนะครับให้เราเนาะแล้วก็ใส่รหัสยืนยัน แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่รหัสเชิญด้วย อันนี้แหละที่ผมบอกว่าเราต้องใส่รหัสแนะนำด้วยนะครับ อีเมลก็เหมือนกันนะให้เราใส่อีเมลที่สามารถใช้งานได้จริงนะแล้วก็ใส่รหัสยืนยัน แล้วก็ใส่รหัสแนะนำนะตรงนี้แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะให้ระบบนะเราเราจะเราจะสมัครนะผ่านอีเมลหรือผ่านเบอร์โทรศัพท์เนาะและประเทศเราก็เลือกได้นะถ้าเราเป็นประเทศไทยก็เลือกไทย ถ้าเราเป็นประเทศกัมพูชาไม่ใช่กัมพูชาพม่าเอาพม่านะครับ ก็เลือกอันนี้นะครับ ถ้าเป็นประเทศลาวก็อันนี้นะครับ แล้วก็กัมพูชาก็อันนี้นะครับ ก็เราก็เลือกแล้วก็อันนี้ก็น่าเป็น the world คือทั่วโลกหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะเลือกเป็นในส่วนของอีเมลแล้วกันเนาะแล้วผมก็จะทำการกรอกอีเมลก่อนนะครับ ตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะจากนั้นผมก็จะกดคำว่ารับ โอ ที พี นะกดปั๊บเลยนะ แล้วก็จะรอนะครับอ่าตอนนี้นะทางระบบนะกำลังส่ง โอ ที พี ไปที่อีเมลที่ผมกรอกไว้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสแนะนำนะครับอ่าโอเคอีเมลมาแล้วทุกคนนะผมใส่ก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมก็ใส่นะครับในส่วนของ โอ ที พี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่รหัสแนะนำนะครับ ก็ให้เราใส่รหัสแนะนำตามผมนะ T E A M นะครับ Team A N C นะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็กดนะครับยืนยันตรงนี้คือเป็นชื่อของผมนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของทีมของผมเนาะก็คือใครที่สมัครก็สามารถสมัครผ่านผมได้ก็คือรหัสเชิญของผมเนาะกดคำว่ายืนยันไปปั๊บเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็กดยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เราก็อ่านเงื่อนไขได้ตรงนี้นะ ก็ถ้าใครจะให้ชัวร์คืออ่านให้เสร็จสิ้นเนาะแล้วก็ค่อยกดยอมรับนะครับผม จากนั้นก็เมื่อเราแน่ใจหมดแล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมันก็จะให้เราสร้างรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ก็ ก็จะบอกว่าให้เราสร้างรหัสผ่านอย่างน้อย หก ตัว แล้วก็รหัสผ่านตัวแรกต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่เนาะตัวแรกก็คือต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปคือเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็รหัสผ่านจะต้องมีตัวเลขด้วย แล้วก็รหัสผ่านต้องตรงกันทั้งสองช่องนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมกรอกรหัสผ่านก่อนนะครับ เมื่อเรากรอกรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าบันทึกนะครับ ตรงนี้ปั๊บเลยนะ โอเค เมื่อเรากดบันทึกแล้วลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ทีนี้เราก็สมัครสมาชิกสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อันนี้คือเป็น ชื่อของเราเนาะ เราสามารถที่เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถไปเปลี่ยนได้เหมือนกันตรงนี้นะ บัญชีของคุณยังไม่พร้อมสร้างรายได้เนาะสำหรับคนที่จะสร้างรายได้ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเราจะสร้างรายได้เราต้องไปอีก step หนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจสร้างรายได้ กดที่ลิงก์นะครับที่ ไลน์ นะ add ไลน์ไปนะครับ แล้วก็บอกว่าสนใจสร้างรายได้ผ่านแอป droprich นะหรือไม่ก็สนใจสร้างรายได้ก็พอเนาะ แล้วผมก็จะพาไปที่กลุ่มสอนงานนะครับ ก็จะมีกลุ่มสอนงานนะผมคุณไม่ต้องไปประชุมที่ไหนเนาะ คือไม่ต้องไปเสียค่าเดินทางอะไรอะไรทั้งสิ้นใดทั้งสิ้นเนาะ ประชุมออนไลน์หมดเลยทุกคนนะ คือเป็นการสอนงานออนไลน์หมดเลยเนาะ คุณก็ไป ร่วมได้เลยนะในส่วนของเรื่องนี้นะคุณก็ไปกดลิงก์นะที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ของ ไลน์ เนาะโอเคนะมาดูวิธีการที่เรานั้น วิธีการจะรับสินค้าฟรีๆนะก็มาที่คำว่าตรงนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับสินค้าเราต้องไปกรอกข้อมูลของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมนะ แล้วก็ทุกคนนะให้เราใส่พิมพ์ของเราด้วยกดตรงนี้ไปปั๊บแล้วก็ใส่พิมพ์ของเรานะครับผมเพื่อป้องกันการโจรกรรมเพื่อป้องกันให้คนอื่นไม่ให้คนอื่นแฮ็กของเราได้เนาะให้เราใส่ให้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดอยู่ด้วยกันหกตัวด้วยกันเนาะใส่สองครั้งนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ได้ เราก็นะครับอ่าเปลี่ยนชื่อที่จะแสดงตรงนี้ได้นะครับ อ่าเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะก็ให้เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้เลยนะครับ ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็น Tech Anc นะครับ กดบันทึกไปเลยนะครับอ่าแล้วก็ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อช่องแล้วนะครับบันทึกสำเร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ให้เรานะใส่ชื่อนามสกุลของเรานะ กดไปนะครับอ่ะยังไม่ได้กดกดไม่ได้ทุกคนตรงนี้นะก็ให้เราไปผูกเบอร์โทรศัพท์ของเราตรงนี้แล้วก็ใส่ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็ใส่ Facebook ของเราเพื่อที่ว่าจะเป็นการติดต่อสมมติว่าเราสนใจสร้างรายได้เนาะแล้วก็มีคนจะใส่รหัสเชิญของเรานะเขาก็จะได้ติดต่อเราได้โดยตรงตรงนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของการใส่ข้อมูลยืนยันตัวตนนี้ให้เราไปใส่อีกที่หนึ่งนะครับอ่ะก็ให้เรา มาที่เมนู ให้เรามาที่ให้เรานะมาที่เมนูบัญชีแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะแล้วก็ให้เราไปกรอกนะในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของเรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับใส่พิมพ์ของเราก่อนนะครับที่เราได้สร้างไว้เมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็นับให้เรานับไปใส่ชื่อของเราเนาะ ซึ่งผมก็อ่าทำไมผมผมกดไม่ได้ทุกคนขออภัยนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ดูเหมือนว่าตรงนี้นะครับผมนะยังไม่สามารถที่ใส่ได้นะผมนะในส่วนข้อมูลยืนยันตัวตนเนาะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราจะใส่รูปภาพของเราก็กดตรงนี้ไป แล้วก็เลือกถ่ายภาพหรือเลือกจากอัลบั้มของเรานะครับหรือถ้าใครจะผูกกับเบอร์โทรศัพท์ก็กดตรงนี้ไปปั๊บแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็กดบันทึกไปแล้วก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ ก็ใส่ตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ผูกไปเลยแล้วก็ Facebook ก็เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ผูกไปเลยนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของบัญชีธนาคารก็กดตรงนี้ไปปั๊บแล้วก็เพิ่มบัญชีธนาคารของเราแล้วก็ใส่ในส่วนของธนาคารที่เราใช้งานเนาะอย่างเช่น ที เอ็ม บี แล้วก็สาขาแล้วก็เลขที่บัญชีแล้วก็ชื่อบัญชีของเราต้องเป็นชื่อเดียวกันกับ ที่เราสมัครไว้กับบัญชีธนาคารเนาะที่เราผูกไว้นะครับผมนะต่อมาก็คือในส่วนที่อยู่การจัดส่งนะครับก็ให้เราใส่ในส่วนของที่อยู่การจัดส่งนะครับก็คืออ่า บ้านเลขที่นะครับอ่าก็คือบ้านเลขที่ถ้าเราเป็นประเทศไทยเนาะถ้าเป็นประเทศลาวกัมพูชาก็ใส่ตามนั้นเลยเนาะก็จะมีเขตอำเภอให้เรากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้แหละที่เป็นชื่อของเราเนาะ ก็อันนี้คือถ้าเราเป็นบริษัทก็นิติบุคคลถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาก็ไม่ไม่ได้จดบริษัทก็ให้เราใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลขที่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรคือเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับแล้วก็จากนั้นก็ให้เราเลือกนะครับว่าประเภทก็คือที่ทำงานหรือไม่ก็ที่บ้านก็ก็เลือกที่บ้านไปถ้าเราทำงานที่บ้านเนาะแล้วก็กดคำว่า บันทึกเนาะที่บ้านก็คือก็คือหมายถึงว่านี่นะที่อยู่ติดต่ออันนี้นะครับผมนะโอเคแล้วก็กดบันทึกไปนะครับแล้วก็จากนั้นก็ในส่วนของเปลี่ยนพินก็คือการใส่การเปลี่ยนพินของเราเมื่อกี้แหละพินหกตัวเมื่อกี้ส่วนเปลี่ยนรหัสผ่านก็คือการเปลี่ยนรหัสผ่านเมื่อกี้นะครับอันนี้คือศูนย์เรียนรู้นะศูนย์การเรียนรู้ถ้าเราอยากเรียนรู้วิธีการทำธุรกิจนะก็มาที่ตรงนี้ได้นะครับมันก็จะพาไปที่กลุ่มนะครับกลุ่ม Facebook ตรงนี้นะครับมันก็จะพาไปที่หน้าของกลุ่ม Facebook นั่นเองเนาะก็คือ droprich group นะเราก็มาดูได้ตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการกรอกข้อมูลเบื้องต้นนะต่อมาก็คือไปในส่วนของการรับสินค้าฟรีทุกคนนะการรับสินค้าฟรีนะครับก็มาที่ตรงนี้นะครับนี่ทุกคนนะมันจะมีสินค้าใครดีก็คือนี่ทุกคนนะจะมีในส่วนของไฟเบอร์นะกดไปถ้าใครสนใจสินค้าไฟเบอร์ก็มารับสินค้าไฟเบอร์ถ้าใครเคยดูรีวิวของสินค้าไหนแล้วก็สนใจสินค้าไหนก็อันนี้โอ้โหได้ผลลัพธ์ดีมากสิบวันลดไปสามกิโลทุกคนนะอันนี้ของผู้ใช้งานเนาะเขามามารีวิวให้นะครับอ่าอันนี้ก็กินไฟเบอร์นะครับสีเขียวนะครับอันนี้ก็ไฟเบอร์อร่อยรสชาติดีลดพุงได้จริงลดน้ำหนักได้จริงตรงนี้นะครับมีหกรีวิวด้วยกันเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของของผมนะผมเลือกเป็นในส่วนของอ่ามีการเลขที่จดแจ้งด้วยแล้วก็ไปตรวจสอบได้นะครับอ่าอันนี้คือในส่วนของรหัสสินค้าเลขที่จดแจ้งเขาไม่ได้ใส่ไว้ตรงนี้นี่คือรหัสสินค้าทุกคนนะขออภัยนะครับอ่าโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของที่ผมสั่งก็คืออันนี้ทุกคนนะผมสั่งในส่วนของ Confident นี่ทุกคนนะคือยาสีฟันนะครับแต่ว่าของผมคือสินค้าทดลองนะเดี๋ยวไปหาแต่ว่าของผมคือไม่ใช่สินค้าทดลองของผมคือผมซื้อเพราะว่าผมอัปเกรดอัปเกรดตัวเองนะครับอ่านี่คือสินค้าทดลองนะคุณลองไปใช้ก่อนนะคุณลองไปใช้ก่อนถ้าหากว่ามันได้ผลจริงนะถ้าว่ามันได้ผลจริงกับคุณนะคุณก็ถ้าติดใจจริงก็ค่อยมาสั่งซื้อใหม่นะครับตรงนี้เนาะอันนี้ก็สินค้านะครับเราก็กดหยิบใส่ตะกร้าสินค้าปั๊บเลยแล้วก็ไปที่ตะกร้าสินค้าแล้วก็อันนี้คือนะครับสามสิบห้าบาทเนาะกดว่าสั่งซื้อไปปั๊บเลยนะครับผมนะเขาก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับผมนะว่าเรานะครับผมนะต้องเสียอะไรบ้างตรงนี้นะครับอ่าก็เป็นในส่วนของค่าจัดส่งศูนย์บาทเนาะแล้วก็ค่าสินค้าสามสิบห้าบาทอันนี้ทุกคนนะก็คือยาสีฟันคือไม่มีค่าจัดส่งนะมันมีค่าสินค้าเองเนาะภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ สองจุดสี่ห้า บาทก็คือรวมทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทจุดสี่ห้า สตางค์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่อยู่การจัดส่งถ้าเรายังไม่มีก็ให้เราเพิ่มที่อยู่การจัดส่งของเราให้เรียบร้อยตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็วิธีการวิธีการจ่ายเงินนะก็คือเราจะจ่ายเงินนะครับทางทางแอปนะครับไม่มีนะให้เราไปจ่ายโอนไปส่วนตัวกับคนใดคนหนึ่งนะเราต้องโอนไปที่เราต้องโอนไปที่ทางบริษัทของแอปนั่นเองเนาะเราก็กดสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็จะมี คิว อาร์ Code ให้เราแล้วก็ไปสแกนได้นะหรือจะเป็นบัตรเครดิตก็ได้เหมือนกันส่วนผมก็ผมใช้ในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับของผมนะโอเคนะครับทุกคนอันนี้คือในส่วนของอ่าในส่วนของ ตะกร้าสินค้าของยาสีฟันเนาะถ้าใครอยากได้ในส่วนของลดน้ำหนักก็กดตรงนี้ไปนะครับก็สินค้าศูนย์บาทเนาะอ่ะกดว่าหยิบตะกร้าเลยทุกคนนะไปที่ตะกร้าสินค้าแล้วก็ตรงนี้ก็สั่งซื้อสินค้าปั๊บ เขาได้เขียนว่านะครับค่าสินค้านั้นนะตอนนี้ศูนย์บาทเนาะแล้วก็เลือกนับชำระเงินแล้วก็จะมีภาษีอะไรพวกนี้ด้วยเนาะแล้วก็เลือกที่อยู่การจัดส่งด้วยนะครับแล้วก็จากนั้นก็รอรับสินค้าเนาะสถานะสินค้าก็ให้เรานะครับมาอยู่มาดูที่หน้าบัญชีแล้วก็จะมีสถานะอยู่ที่ตรงนี้เนาะถ้าใครต้องชำระเงินยังไม่จ่ายเงินก็กดตรงนี้ไปแล้วก็การจัดส่งนะแล้วก็ มันก็จะขึ้นสถานะนะหนึ่ง สอง สาม ทีแล้วก็พอเราได้สินค้าค่อยมาให้คะแนนมาให้รีวิวตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ทุกคนนะในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า droprich นะครับส่วนใครที่ต้องการอัปเกรดตัวเองนั้นให้ไปเรียนรู้แอปก่อนนะครับอ่าส่วนใครที่ต้องการสร้างรายได้นั้นคือให้ไปเรียนรู้ตัวเองก่อนนะครับให้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับแอปนี้ก่อนว่าสร้างรายได้ยังไงนะเพราะว่าเราต้องอัปเกรดนะ ถ้าเราจะสร้างรายได้เราต้องอัปเกรดนะครับก็คือมาที่หน้าแรกเนาะเราต้องอัปเกรดก็คือมาที่อัปเกรดเป็น partner นะตรงนี้เนาะสินค้าไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้กดปั๊บนะครับ และก็มาเลือกนับสินค้าพวกนี้คือเป็นสินค้าอัปเกรดใดๆทั้งสิ้นเนาะถ้าเราอัปเกรดไปแล้วเราจะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับจะกับกับแอปที่มีชื่อว่า droprich นะครับมันจะมีในส่วนของโปรโมชั่นของการแจก ไลน์ โอ เอ ด้วยทุกคนนะก็คือเรานั้นนะผมต้องซื้อประมาณอันนี้เดี๋ยวผมหาชุดที่ผมได้สั่งไว้นะ ชุดที่ผมได้สั่งไว้ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับ อ่าก็คือเกี่ยวกับอ่ายาสีฟันแล้วก็นี่ทุกคนนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ทุกคนนะ มันคล้ายนี่แหละเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ทุกคนนะนะอ่านี่แหละนะก็คือครีมอาบน้ำสองแพ็คแล้วก็ยาสีฟันหนึ่งแพ็คนะครับแล้วก็เขาแถมไว้ด้วยในส่วนของยาสีฟันทดลองสิบสี่หลอดเพราะผมเน้นที่ยาสีฟันตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ครีมอาบน้ำด้วยนะครับก็ผมก็เลือกอันนี้ของผมนะผมอัปเกรดเนาะของผมเองเนาะก็กลายเป็นในส่วนของ partner ตอนนี้ผมอยู่ในตำแหน่งของ partner เนาะก็มาดูได้ตรงนี้นะครับที่บัญชีแล้วก็ partner ของเราตรงนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นของผมนะนี่ทุกคนนะ partner ตอนนี้ผมเป็น partner ว่าผมผมได้ทำการอัปเกรดซื้อสินค้าว่าผมจะสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับผมนะวิธีการสร้างรายได้ยังไงก็ไปเรียนรู้นะครับในส่วนของกลุ่มนะครับผมนะก็โอเคเนาะสำหรับวิดีโอนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรนะหรือมีการคอมเมนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับแอปนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้อย่างสร้างสรรค์นะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ